คุณเคยตื่นนอนตอนเช้าแล้วรู้สึกง่วงนอนและอ่อนล้าทั้งที่นอนไม่พอหรือเปล่า หรือแค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังอาหารเช้า ท้องของคุณก็ส่งเสียงร้องด้วยความหิว ถ้าใช่ วิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณ สวัสดี วันนี้เราจะมาสำรวจเคล็ดลับในการรับประทานอาหารเช้าที่ไม่เพียงแต่แสนอร่อยเท่านั้น แต่ยังทำให้คุณมีพลังตลอดทั้งวันตามไลฟ์สไตล์ที่ active ของคนไทย
อาหารเช้ามื้อแรกของวันไม่ใช่แค่เพียงมื้ออาหาร แต่เป็นกุญแจที่จะช่วยปลุกร่างกายและจิตใจของคุณให้ตื่นตัวในประเทศไทย เราชื่นชอบอาหารอย่างข้าวต้มหอมๆ โจ๊กนุ่มๆ หรือแม้แต่แซนด์วิชไข่กระทะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าอาหารเหล่านี้อาจส่งผลต่อสุขภาพของคุณอย่างแอบแฝง ไม่ว่าจะเป็นพลังงาน สมาธิ หรือแม้แต่การนอนหลับในตอนกลางคืน ไม่ต้องกังวล เราจะแสดงให้คุณเห็นว่าจะเปลี่ยนอาหารเช้าให้เป็นอาวุธ เพื่อช่วยให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง ตื่นตัว และพร้อมที่จะเผชิญกับวันใหม่ได้อย่างไร
ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ทำไมอาหารเช้าจึงมีความสำคัญต่อสุขภาพของคุณมาก อาหารเช้าที่คุ้นเคยของไทยที่ต้องปรับปรุงมีอะไรบ้าง และที่สำคัญที่สุดคือจะทำอย่างไรจึงจะปรุงอาหารเช้าให้ทั้งอร่อย และดีต่อสุขภาพ และเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่ยุ่งวุ่นวายของคุณได้ ลองนึกภาพว่าคุณตื่นนอนขึ้นมาทุกวัน รู้สึกสดชื่นแจ่มใส และร่างกายเบาสบาย เพียงแค่เปลี่ยนอาหารมื้อหนึ่ง คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นหรือยัง มาสำรวจกันเลย ก่อนอื่นบอกเราก่อนว่าคุณมักจะกินอะไรในตอนเช้า แสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อให้เราได้แบ่งปันกัน
1. อาหารเช้าส่งผลต่อร่างกายอย่างไร คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางวันคุณตื่นนอน รับประทานอาหารเช้า แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา คุณกลับรู้สึกเฉื่อยชา เหนื่อยล้าและหิวโหย หรือบางวันคุณรู้สึกมีพลัง ทำทุกอย่างได้อย่างราบรื่น เพียงเพราะอาหารเช้าง่ายๆ เคล็ดลับอยู่ที่สิ่งที่คุณกินในตอนเช้า อาหารเช้าไม่ได้แค่อิ่มท้องเท่านั้น แต่ยังเป็นเชื้อเพลิงที่กำหนดว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรตลอดทั้งวัน ลองนึกภาพร่างกายของคุณเป็นมอเตอร์ไซเคิล หากคุณเติมน้ำมันคุณภาพต่ำลงไป ร่างกายจะเฉื่อยชาและหมดพลังงานอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับอาหารเช้า สิ่งที่คุณเลือกเริ่มต้นวันใหม่จะส่งผลต่อพลังงาน สมาธิ อารมณ์ และแม้แต่การนอนหลับของคุณ
อาหารเช้าส่งผลต่อร่างกายของคุณอย่างไร มาเริ่มด้วยคำถามกันก่อนว่า อาหารเช้ามีประโยชน์ต่อร่างกายของคุณอย่างไร เมื่อคุณกินอาหารเช้า ร่างกายจะเริ่มกระบวนการเปลี่ยนอาหารเป็นพลังงาน อาหารจะถูกย่อยเป็นน้ำตาล หรือที่เรียกว่ากลูโคส ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักของสมอง กล้ามเนื้อ และอวัยวะอื่นๆ สมองของคุณเสพติดกลูโคสเป็นพิเศษ โดยต้องการกลูโคสในปริมาณที่สม่ำเสมอ เพื่อช่วยให้คุณคิดได้อย่างชัดเจน แก้ปัญหาได้ และมองโลกในแง่ดี แต่อาหารเช้าไม่ใช่ทุกมื้อจะให้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณกินอาหารเช้าที่มีแป้งและน้ำตาลเต็มๆ เช่น ขนมปังขาวกับแยม ซีเรียลบรรจุหีบห่อที่ใส่น้ำตาล หรือชานมไข่มุก น้ำตาลในเลือดของคุณจะพุ่งสูงเหมือนรถที่วิ่งลงเขา แต่จะลดลงอย่างรวดเร็วหลังจากผ่านไปเพียง 1-2 ชั่วโมง ผลลัพธ์ที่ได้คือ คุณจะรู้สึกเหนื่อย หิว และอาจหงุดหงิดเล็กน้อย
นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าภาวะดื้อต่ออินซูลิน เมื่อคุณกินน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวมากเกินไปเป็นเวลานาน ร่างกายจะค่อยๆ สูญเสียความสามารถในการใช้กลูโคสอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในสมอง เหมือนกับว่าคุณมีเชื้อเพลิง แต่เครื่องยนต์ไม่สามารถเผาผลาญได้อย่างเหมาะสม ผลลัพธ์คือสมาธิสั้น ความจำไม่ดี และนอนไม่หลับในเวลากลางคืน เนื่องจากร่างกายพยายามรักษาสมดุลของน้ำตาลในเลือด
ในทางกลับกัน อาหารเช้าที่มีสารอาหารครบถ้วนและสารอาหารที่เหมาะสมจะทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานสำหรับการใช้ในระยะยาว โปรตีนจากไข่ เนื้อไม่ติดมัน หรือปลา ช่วยให้คุณอิ่มและรักษากล้ามเนื้อ ไขมันดี เช่น น้ำมันมะพร้าว อะโวคาโด หรือถั่ว จะให้พลังงานที่คงที่และเผาผลาญช้า ทำให้คุณตื่นตัวได้หลายชั่วโมง และเมื่อคุณลดปริมาณน้ำตาลและแป้งเชิงเดี่ยว ร่างกายของคุณจะมีโอกาสสร้างเชื้อเพลิงพิเศษที่เรียกว่า คีโตน ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อร่างกายเผาผลาญไขมันนั้นดีเป็นพิเศษสำหรับสมองของคุณ ช่วยให้คุณคิดได้อย่างชัดเจน ปรับปรุงอารมณ์ และรู้สึกเบาสบาย นี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกแจ่มใสขึ้น เมื่อทานอาหารเช้าอย่างถูกต้อง ทำไมอาหารเช้าจึงสำคัญมาก ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่า ทำไมอาหารเช้าเพียงมื้อเดียวถึงมีผลกระทบมากมายขนาดนั้น ลองนึกถึงอาหารเช้าเป็นปุ่มเริ่มต้นของวันของคุณ อาหารเช้าที่ไม่ดีไม่เพียงทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทันที แต่ยังสร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ด้วย เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดของคุณผันผวน คุณมีแนวโน้มที่จะอยากกินของหวานมากขึ้น ส่งผลให้กินของว่างที่ไม่ดีต่อสุขภาพระหว่างมื้อ ซึ่งอาจนำไปสู่การเพิ่มน้ำหนัก ความเครียดต่อหัวใจ และในระยะยาว เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานประเภท 2 นอกจากนี้ หากสมองของคุณไม่ได้รับพลังงานอย่างสม่ำเสมอ คุณจะมีสมาธิสั้น มีแนวโน้มเครียด และอาจส่งผลต่อการทำงานหรือผลการเรียนของคุณได้
ในทางกลับกัน อาหารเช้าที่เหมาะสมจะมีประโยชน์มากมาย ช่วยให้คุณรักษาระดับพลังงานให้คงที่ลดความหิวในช่วงกลางเช้า และเพิ่มความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ คุณเคยสังเกตหรือไม่ว่ารับประทานอาหารเช้าที่มีโปรตีนสูง เช่น ไข่คนกับผัก แล้วคุณจะรู้สึกอิ่มนานขึ้นและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่หรือไม่ นั่นเป็นเพราะร่างกายของคุณได้รับพลังงานที่มีคุณภาพสูง นอกจากนี้อาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพยังส่งผลต่อการนอนหลับอีกด้วย เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ร่างกายไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเกินไปในตอนกลางคืนเพื่อปรับตัว ช่วยให้คุณนอนหลับได้ลึกและตื่นนอนอย่างสดชื่นมากขึ้น
การศึกษาวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแสดงให้เห็นว่าผู้ที่รับประทานอาหารเช้าเป็นประจำ โดยเฉพาะอาหารที่มีโปรตีนสูงและน้ำตาลต่ำ มีความเสี่ยงเป็นโรคอ้วนลดลง 35% เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่รับประทานอาหารเช้า หรือรับประทานอาหารเช้าคุณภาพต่ำ นอกจากนี้ การเลือกอาหารที่เหมาะสมยังช่วยควบคุมฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดตามธรรมชาติที่เพิ่มขึ้นในตอนเช้า ทำให้คุณรู้สึกหิวแม้ว่าจะเพิ่งรับประทานอาหารเช้าไปก็ตาม อาหารเช้าที่สมดุลจะช่วยให้คุณเอาชนะความหิวเทียมนี้ได้ และรักษาสภาวะที่ดีที่สุด
เลือกอาหารเช้าที่ดีได้อย่างไร แล้วจะเปลี่ยนอาหารเช้าให้เป็นเพื่อนเพื่อสุขภาพที่ดีได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล มันง่ายกว่าที่คิด นี่คือขั้นตอนเฉพาะเจาะจงบางประการในการสร้างอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพซึ่งทำได้ง่ายแม้ในชีวิตที่ยุ่งวุ่นวาย ให้ความสำคัญกับโปรตีน โปรตีนเป็นพระเอกของอาหารเช้า เพิ่มไข่ต้มทอด หรือด้านที่เป็นดาว เนื้อไม่ติดมัน เช่น อกไก่ หมูไม่ติดมัน หรือปลานึ่งหรือย่าง โปรตีนช่วยให้คุณอิ่มนานขึ้น รักษามวลกล้ามเนื้อ และป้องกันระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ตัวอย่างเช่น อาหารเช้าที่มีไข่2ฟองและปลานึ่ง1ชิ้นจะให้โปรตีนประมาณ 20 กรัม ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้คุณมีพลังตลอดทั้งเช้า
เพิ่มไขมันที่ดีต่อสุขภาพ ไขมันไม่ใช่ศัตรู ไขมันที่ดี เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก อะโวคาโด หรือถั่วอัลมอนด์ วอลนัท จะให้พลังงานอย่างต่อเนื่อง และช่วยรักษาสุขภาพหัวใจ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถทอดไข่ด้วยน้ำมันมะกอก1ช้อน หรือทานอะโวคาโดกับผักเล็กน้อย จำกัดน้ำตาลและแป้งธรรมดา หลีกเลี่ยงขนมปังขาว ข้าวต้มขาว หรือซีเรียลบรรจุหีบห่อที่มีน้ำตาล หากคุณชอบซีเรียล ให้เลือกซีเรียลโฮลเกรนแบบไม่เติมน้ำตาล เช่น ข้าวโอ๊ตตัดน้ำตาล วิธีตรวจสอบง่ายๆ เมื่อซื้ออาหารบรรจุหีบห่อ ให้อ่านฉลากโภชนาการ หากน้ำตาลอยู่ใน 3 ส่วนผสมแรกให้ข้ามไป ให้เลือกข้าวกล้อง มันเทศ หรือขนมปังโฮลวีตแทน เพื่อให้ได้ไฟเบอร์และสารอาหารมากขึ้น
เพิ่มผัก ผักไม่เพียงแต่ให้วิตามินและแร่ธาตุเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณอิ่มนานขึ้นอีกด้วย เพิ่มมะเขือเทศ แตงกวาคะน้า หรือต้นหอมลงในอาหารเช้าของคุณ ตัวอย่างเช่น ไข่ดาวกับมะเขือเทศและคะน้า1จานก็อร่อย และมีคุณค่าทางโภชนาการ ดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าหรือชาไม่ใส่น้ำตาลในตอนเช้าเพื่อกระตุ้นร่างกาย หากคุณชอบกาแฟให้เลือกกาแฟดำหรือเติมนมไม่ใส่น้ำตาลเล็กน้อยเพื่อหลีกเลี่ยงน้ำตาลส่วนเกิน ตัวอย่างในทางปฏิบัติ แทนที่จะใช้ขนมปังขาวกับแยม ให้ลองไข่2ฟองผัดกับน้ำมันมะกอก คะน้า และขนมปังโฮลวีต1แผ่น เวลาในการเตรียมอาหารทั้งหมดใช้เวลาเพียงประมาณ 10 นาที แต่คุณจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างทันที อิ่มนานรู้สึกตัวและไม่รู้สึกหิวหลอกอีกต่อไปในตอนกลางวัน คุณมักจะรู้สึกหิวในตอนเช้าหรือรู้สึกเหนื่อยแม้จะเพิ่งกินไปหรือไม่ แสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ และอย่าไปไหน เพราะต่อไปนี้เราจะมาสำรวจอาหารเช้าที่คุ้นเคยและวิธีปรับปรุงให้ดีขึ้นเพื่อสุขภาพของคุณ
2. อาหารเช้ายอดนิยมรีวิวและปรับปรุงในประเทศไทย อาหารเช้ามักจะทำได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย เช่น โจ๊กร้อนแซนด์วิชไข่ หรืออาหารทอด อาหารเหล่านี้อร่อย ทานง่าย และมักถูกจดจำโดยหลายๆ คน แต่ว่ามันดีต่อสุขภาพของคุณจริงหรือ มาวิเคราะห์กัน ข้าวต้มที่ทำจากข้าวขาว แม้จะอุ่นท้อง แต่ก็มีแป้งเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ขนมปังขาวใส่ไข่ก็สะดวก แต่ขนมปังมักจะมีน้ำตาลสูงและมีสารอาหารต่ำ อาหารทอด เช่น โดนัท เต็มไปด้วยไขมันที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งอาจทำให้คุณน้ำหนักขึ้นและรู้สึกเหนื่อยล้า อาหารเหล่านี้อาจทำให้คุณหิวเร็วขึ้น ทำให้คุณมีสมาธิลดลง และยังส่งผลต่อหัวใจของคุณในระยะยาวอีกด้วย
ทำไมเราถึงต้องปรับปรุง เพราะอาหารเช้าที่ไม่สมดุลไม่เพียงทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าเท่านั้น แต่ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวอีกด้วย เช่น เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานหรือโรคอ้วน โชคดีที่คุณไม่จำเป็นต้องเลิกกินอาหารโปรด เพียงแค่ปรับเปลี่ยนบางอย่างเพื่อให้มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้น ทำอย่างไร สำหรับโจ๊กให้เพิ่มโปรตีน เช่น ไก่ฉีก ไข่ต้ม หรือปลาบางชนิด เปลี่ยนข้าวขาวเป็นข้าวกล้องเพื่อเพิ่มไฟเบอร์ ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้น สำหรับขนมปังให้เลือกขนมปังโฮลวีตหรือขนมปังธัญพืช ซึ่งมีน้ำตาลน้อยกว่าและมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่า หากคุณชอบอาหารทอดให้ลองอบแทนการทอด หรือเลือกน้ำมันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น น้ำมันมะกอก เคล็ดลับอีกประการหนึ่ง เพิ่มผักในอาหารเช้าของคุณ เช่น มะเขือเทศ แตงกวา หรือผักกาดหอม เพื่อเพิ่มวิตามินและแร่ธาตุ คุณมักจะกินโจ๊กหรือขนมปังในตอนเช้าหรือไม่ ลองปรับปรุงอาหารจานหนึ่งและแบ่งปันความรู้สึกของคุณในความคิดเห็น ต่อไปเราจะเปิดเผยวิธีการทำอาหารเช้าที่อร่อยและดีต่อสุขภาพ
3. เคล็ดลับในการทำอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพ ตอนนี้มาทำอาหารเช้าที่ไม่เพียงแต่แสนอร่อย แต่ยังช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกกันเถอะ สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือคุณสามารถใช้ส่วนผสมที่หาได้ง่าย คุ้นเคย และเหมาะกับชีวิตที่ยุ่งวุ่นวาย เราจะแนะนำคุณให้ได้เมนูง่ายๆ แต่มีประโยชน์
เมนูที่ 1 ไข่เจียวปลานึ่งผัก ส่วนผสมสำหรับ 1 ท่าน ไข่ 2 ฟอง ปลา 1 ตัว ปลากระพงหรือปลาทู ผัก 1 กำมือ กะหล่ำปลีสีเขียว มะเขือเทศ เครื่องเทศ เกลือ พริกไทย น้ำมันมะกอก วิธีทำ ตีไข่กับเกลือและพริกไทยเล็กน้อย หั่นผัก ตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอก 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ไข่ลงไป ใส่ผักลงไป ผัดประมาณ 3-4 นาทีจนสุก นึ่งปลากับเกลือเล็กน้อยประมาณ 10 นาที ใช้หม้อนึ่งหรือไมโครเวฟ จัดเสิร์ฟใส่จาน เสิร์ฟพร้อมแตงกวาเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบ เวลา 15 นาที ประโยชน์ ไข่และปลาอุดมไปด้วยโปรตีน ผักให้วิตามิน น้ำมันมะกอกดีต่อหัวใจ
เมนูที่ 2 ข้าวกล้องต้มไก่และเมล็ดเจีย ส่วนผสมสำหรับ 1 ท่าน ข้าวกล้อง 50 กรัม เนื้อไก่ 100 กรัม เมล็ดเจีย 1 ช้อนโต๊ะ ต้นหอม เครื่องเทศ วิธีทำ แช่ข้าวกล้องไว้ 30 นาที หรือแช่ข้ามคืนเพื่อประหยัดเวลา ปรุงด้วยน้ำ 500 มิลลิลิตร เป็นเวลา 20-25 นาทีจนสุก ต้มเนื้อไก่ให้สุกเป็นเส้น ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยเล็กน้อย ใส่ไก่และเมล็ดเจียลงในข้าวกล้อง คนให้เข้ากัน ปรุงต่ออีก 2 นาที โรยต้นหอม เสิร์ฟร้อนๆเวลา 30 นาที สามารถหุงข้าวกล้องล่วงหน้าได้ ประโยชน์ ข้าวกล้องมีไฟเบอร์สูง ไก่ให้โปรตีน เมล็ดเจียเพิ่มโอเมก้า 3
ทำไมถึงเลือกอาหารเหล่านี้ ทำง่าย ส่วนผสมราคาถูก และมีคุณค่าทางโภชนาการที่สมดุลโปรตีน ไขมัน ไฟเบอร์ช่วยให้คุณอิ่ม ตื่นตัว และมีสุขภาพดี นอกจากนี้ยังเหมาะกับรสชาติที่เบาและจืดชืดที่คนไทยหลายคนชื่นชอบ คุณอยากลองกินไข่ดาวหรือโจ๊กข้าวกล้องก่อนดี แสดงความคิดเห็นเพื่อบอกเราได้เลย ตอนนี้มาสำรวจการอัปเกรดสุขภาพ การอดอาหารเป็นระยะเป็นระยะกัน
4. ผสมผสานการอดอาหารเป็นระยะเป็นระยะ คุณเคยได้ยินเรื่องการอดอาหารเป็นระยะเป็นระยะไหม ไม่ต้องกลัว นี่ไม่ใช่การอดอาหารแบบน่าเบื่อ นี่คือวิธีการกินทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยให้ร่างกายของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรับประทานร่วมกับอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพ
การอดอาหารเป็นระยะเป็นระยะคืออะไร คือการจำกัดเวลาการกินอาหารในระหว่างวัน ตัวอย่างเช่น กินอาหารเพียง 8 ชั่วโมง ตั้งแต่ 10 นาฬิกา ถึง 18 นาฬิกา และอดอาหารอีก 16 ชั่วโมงที่เหลือ ในช่วงเวลาอดอาหาร ร่างกายของคุณจะใช้ไขมันส่วนเกินเป็นพลังงาน โดยผลิตคีโตน ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงชั้นยอดสำหรับสมอง ผลลัพธ์ที่ได้คือคุณจะรู้สึกตื่นตัว สบายตัว และอาจลดน้ำหนักได้หากจำเป็น ทำไมถึงต้องลอง การอดอาหารเป็นระยะช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ปรับปรุงความไวต่ออินซูลิน และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดเวลาในการเตรียมอาหารเช้าหากคุณยุ่งอยู่ ผู้ที่ลองทำหลายคนรายงานว่ามีพลังงานคงที่มากขึ้น นอนหลับได้ดีขึ้น และรู้สึกอยากกินของหวานน้อยลง
จะเริ่มต้นอย่างไร เลือกเวลาอาหารที่เหมาะกับคุณ เช่น กินอาหารตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เริ่มต้นด้วยการอดอาหาร 12 ชั่วโมง เช่น ทานอาหารเย็นตอน 19 นาฬิกา ทานอาหารเช้าตอน 7 นาฬิกา ของเช้าวันถัดไป จากนั้นค่อยๆ เพิ่มเวลาเป็น 14-16 ชั่วโมง ระหว่างการอดอาหารให้ดื่มน้ำ ชาไม่ใส่น้ำตาล หรือกาแฟดำ เพื่อช่วยลดความหิว เมื่อรับประทานอาหาร ควรเน้นอาหารเช้าที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น อาหารเช้าที่เราแนะนำ หมายเหตุ หากคุณมีอาการป่วยเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ให้ปรึกษาแพทย์ก่อน เคล็ดลับง่ายๆ หากคุณรู้สึกหิวในตอนเช้า ให้รอ 30 นาที เพราะปกติแล้วระดับคอร์ติซอลจะเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติและจะหายไปเอง ลองอดอาหารเป็นช่วงเป็นช่วง 1-2 วันต่อสัปดาห์แล้วดูความแตกต่าง อยากลองอดอาหารเป็นช่วงเป็นช่วงไหม แบ่งปันแผนของคุณในความคิดเห็นสิ